จารึก คือเอกสารโบราณที่เกิดจากการบันทึกลายลักษณ์อักษรให้เป็นร่องลึก ลงไปในเนื้อวัตถุชนิดต่างๆ ที่มีความแข็งแรงและคงทนถาวร เช่นศิลา ไม้ ดินเผา ทองคำ เงิน และโลหะ จารึกวัดโพธิ์เป็นจารึกที่ทำจากแผ่นศิลา สันนิษฐานว่าคงใช้กรรมวิธีเหล็กสกัด ตอกสกัดลงไปบนเนื้อวัตถุ ซึ่งทำจากหินหลายขนาดด้วยกัน และมีหลากหลายรูปทรง จากหลักฐานเอกสารในสมัยรัชกาลที่ 3 ทำให้ทราบว่าในกระบวนการสร้างจารึกวัดโพธิ์ได้มีการกำหนดวิธีไว้อย่างเป็นขั้นตอน โดยเริ่มจากทรงให้ประชุมกวีราชบัณฑิตนักปราชญ์ในด้านต่างๆ รวมทั้งหมอหลวง เพื่อบอกวิชาความรู้แล้วจึงบันทึกไว้เป็นต้นฉบับ พร้อมกันนั้นได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เกณฑ์ศิลาจากหัวเมืองต่างๆมาเตรียมไว้ โดยได้มีการกำหนดไว้อย่างดีว่าจะใช้ศิลาจำนวนกี่หลัก แต่ละหลักมีลักษณะอย่างไร และจะจารึกเรื่องใดบ้าง จากนั้นจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุนนางแต่ละสังกัดกรมกรองมารับเอาแผ่นศิลาที่เตรียมไว้ พร้อมกับเรื่องที่จะจารึก นำไปจารึกลงบนแผ่นศิลา แล้วจึงนำมาถวายเพื่อทรงจบพระหัตถ์เป็นพระราชกุศล ก่อนที่จะนำไปติดไว้ตามจุดต่างๆภายในวัดที่กำหนดไว้ สำหรับองค์ความรู้ที่นำมาใช้ในการจารึกวัดโพธิ์นั้น มีที่มาหลากหลาย หากแต่มีการชำระจัดเตรียมอย่างเป็นระบบ สันนิษฐานว่าศิลาจารึกที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา น่าจะใช้ข้อมูลจากพระไตรปิฎกอรรถกถา ที่พระราชาคณะแปลถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่วนตัวบทวรรณคดีคงได้มาจากกวีต่างๆในสมัยนั้น เช่นองค์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเอง และสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเป็นต้น ขณะที่จารึกแพทย์แผนไทยน่าจะได้จากการประชุมชำระโดยหมอหลวงหรือกรมหมอ และจารึกที่เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีน่าจะได้ข้อมูลจากผู้รู้ แล้วจึงจัดเตรียมเป็นข้อมูลสำหรับมอบให้ขุนนางที่ได้รับหมายเกณฑ์รับไปจารึกต่อไป จารึกวัดโพนี้ส่วนใหญ่มีเนื้อหาบอกเล่าความรู้ด้านต่างๆของไทยที่มีอยู่ในช่วงเวลานั้น ทั้งในด้านความเป็นมาของวัด พระพุทธศาสนา วรรณคดี และการแพทย์ ซึ่งล้วนเป็นความรู้ที่สั่งสมมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งแตกต่างไปจากจารึกแห่งอื่นๆ ที่พบในประเทศไทยในสมัยก่อนหน้านี้ ทำให้ความรู้ต่างๆในสังคมที่เคยมีการปกปิดเริ่มถ่ายทอดสู่สังคม ดังจะเห็นได้จากการที่รัชกาลที่ 1 ส่งให้จารึกตำรายาและรูปฤาษีดัดตน ตั้งประดับไว้เพื่อเป็นวิทยาทาน ศิลาจารึกที่พบในวัดโพธิ์จึงมีหลายลักษณะด้วยกันตามหน้าที่ในการสร้าง ทั้งหน้าที่ตามขนบเดิม คือหน้าที่ในการอุทิศพระราชกุศล และหน้าที่ในการเผยแพร่ความรู้ ก่อให้เกิดคุณประโยชน์ในวงกว้างแก่ประชาชนในขณะนั้น และกลายเป็นความรู้ร่วมสมัยที่ยังประโยชน์แก่คนในปัจจุบัน